สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะนุ่นมีคุกกี้ตัวหนึ่งค่ะมานำเสนอค่ะ เป็นคุกกี้ที่หลายๆคนต้องชอบแน่นอนค่ะ นั่นคือคุกกี้บราวนี่นั่นเอง ว้าวว้าวเป็นบราวนี่ก็คือเอาบราวนี่มาอยู่ในรูปแบบคุกกี้นะคะ เล็กกระทัดรัดแต่อร่อยมากๆนะคะ ชิมเลยจ้ะ หืมมันแบบ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มัน มันหนึบ มัน เข้มข้น เห็นไหม เบื่อกล้องมากก็ไม่โฟกัส อืมอืม อร่อยมากจ้า ไปเริ่มทำกันเลยดีกว่า ขั้นตอนแรกของคุกกี้บราวนี่นะคะ เริ่มจากเราจะละลายช็อกโกแลตกับเนยก่อนนะคะ วันนี้นุ่นใช้ไมโครเวฟละลายนะคะ ใครไม่มีไมโครเวฟก็ ตั้งอ่างน้ำร้อนก็ได้นะคะอ่ะ ภาชนะต้องเข้าไมโครเวฟได้นะคะ เป็นแก้วดีที่สุดนะคะ หรือกระเบื้องก็ได้ แต่ว่าไม่ควรเป็นพลาสติกที่ไม่ทนความร้อนนะคะ อ่ะ มีเนยนะคะ แล้วก็ช็อกโกแลต วันนี้นุ่นใช้ช็อกโกแลต ห้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะคะ ใครจะใช้ เจ็ดสิบ ห้าสิบห้า ห้าสิบ หกสิบ อะไรได้หมดนะคะ โอเค แล้วก็ไปเข้าไมโครเวฟกันค่ะ เอาออกมาคนทุกๆ สามสิบถึงสี่สิบ วินาทีนะคะ ห้ามเอาเข้าเวฟนานๆ มันไหม้นะคะ อ่า ละลายแล้วเรียบร้อยนะคะ ก็จะเงาๆแบบนี้นะคะ อ่า แล้วเราก็จะพักตัวนี้ไว้ก่อนนะคะ ให้อุ่นๆนะ แล้วเราค่อยเอาไปผสมนะคะ ไปค่ะ แล้วเดี๋ยวต่อไปเราไปตีไข่กันจ้า ต่อไปนะคะ จะเป็นการตีในส่วนของไข่นะคะ ก็จะมีไข่ไก่นะคะ ใส่ลงไปเลย <laughs> เผือกหล่น อ่า แล้วก็น้ำตาลทรายนะคะ ใส่ลงไป น้ำตาลทรายแดงนะคะ หรือน้ำตาลเฉาก๊วยนั่นเองนะคะ แล้วก็ กลิ่นวานิลา นะคะ แล้วก็ แค่นี้ <laughs> นะคะ อ่ะ เราจะตีด้วยสปีดสูงสุดนะคะ ประมาณ ห้า นาทีจนส่วนผสมเหนียวข้นนะคะ อ่า ครบห้านาทีแล้วนะคะ ส่วนผสมก็จะข้นแบบนี้นะคะ ต่อไปเราจะใส่ช็อกโกแลตกับเนยที่เราละลายไว้ลงไปนะคะใส่ลงไปเลย ขูดให้หมดนะคะ แนะนำว่าควรใช้เป็นช็อกโกแลตแบบช็อกโกแลตแท้นะคะ เพราะว่าเขาจะไม่ค่อยหวาน แต่ถ้าใครใช้ compound เนี่ย มันหวานนะคะ คุกกี้ที่เราได้มันก็จะแบบรสชาติหวานนำมากกว่าที่จะมีความขมๆของช็อกโกแลตนิดหน่อย แต่ว่าถ้าใครไม่สะดวกก็ใช้ compound ก็ได้ แต่ว่าต้องลดน้ำตาลทรายลงนะคะ แล้วก็อาจจะต้องไม่ต้องใส่ช็อกโกแลตชิพ เพราะว่าช็อกโกแลตชิพก็หวานไปอีก อืม เสร็จแล้วเราจะตี speed กลางนะคะ จนเข้ากันดีอ่า เข้ากันดีแล้วนะคะ ต่อไปเราก็จะร่อนของแห้งนะคะ ใส่ลงไป ซึ่งของแห้งนะคะ ก็จะมี เดี๋ยวนะ ฟึบ แป้งสาลีอเนกประสงค์นะคะ นี่ ผงโกโก้นะคะ แล้วก็ผงฟูใครใช้เนยจืดนะคะ ใส่เกลือไปตรงนี้ด้วย หนึ่งส่วนสี่ช้อนชานะคะ แต่ว่านุ่นใช้เนยเค็มนะคะ อ่า โอเค เสร็จแล้วเราจะตีสปีดต่ำนะคะ จนส่วนผสมเข้ากันดี ระวังฟุ้งด้วยนะคะ ตอนนี้อ่า พอเข้ากันดีแล้วนะคะ เราก็จะเอาหัวตีออก เสร็จแล้วนะคะ ปาดชามหนึ่งครั้ง เห็นไหมคะ มันมีเศษทั้งแป้ง ทั้งช็อกโกแลต ทั้งอะไรอย่างเงี้ยที่มัน ไม่ลงไปข้างล่าง อ่ะ เสร็จแล้วทีนี้เราจะใส่ช็อกโกแลตชิพนะคะ ลงไป ช็อกโกแลตชิพ ควรเลือกแบบ อ่า ไม่หวาน หรือถ้าไม่มีก็แบบเอาหวานน้อยก็ได้นะคะ เฮอร์ชี่อ่ะ เลิศสุด ที่เป็นห่อห่อสีน้ำตาลขายตามห้างทั่วไป อ่า ผสมให้เข้ากัน อ่ะ ทีนี้นะคะ พอเข้ากันแล้วนะคะ เราจะปิดพลาสติกแรปหรือว่าปิดฝาอะไรก็ได้นะคะ แล้วก็นำไปพักนะคะ ในตู้เย็น ประมาณ ใช่ไหม ไม่ใช่ฝามัน อ่ะ เจอแล้ว เราจะปิดฝานะคะ หรือปิดพลาสติกแรปก็ได้นะคะ เราจะนำไปแช่ในตู้เย็นนะคะ ประมาณ สามสิบ นาทีค่ะ เดี๋ยวครบเวลาแล้วกลับมาดูกันค่ะ อ่า ตอนนี้นะคะ ตัวบราวนี่คุกกี้ของเราก็แช่เย็นมาสัก สามสิบ นาทีกว่าๆแล้วนะคะ ก็เนื้อจะแข็งๆอย่างนี้เลยนะคะ อ่า อย่างนี้แหละดีนะคะ ทีนี้เราจะมาตักวางใส่ถาดอบกันนะคะ ถาดอบรองกระดาษไขหรือเทฟลอนนะคะ แล้วก็วันนี้นุ่นใช้สกู๊ปนะคะ ไซส์เล็ก อันนี้ของนุ่นมันไซส์สี่เซนนะคะ ของใครจะใช้เล็กกว่านี้ก็ได้ หรือจะใช้ใหญ่กว่านี้ก็ได้นะ ถ้าใหญ่กว่านี้มันก็จะจะชิ้นใหญ่กว่านี้นะคะ โอเค ไม่ต้องคนอะไรเลยค่ะ ตักไปเลยเหมือนตักไอศครีมนั่นเอง เนื้อก็จะแน่นๆนิดนึงนะคะ ถ้าใครไม่มีก็ใช้ช้อนตักขึ้นมาแล้วก็ปั้นเป็นลูกกลมๆนะคะ อ่ะ วางลงไปเลยจ้ะ ถ้าใครมีสกู๊ปก็จะง่ายนะคะ เนี่ย วางลงไปแค่นี้นะคะ อ่า โอเค เรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวเราไปเข้าเตาอบกันค่ะ อ่า เอาเข้าอบค่ะ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ องศานะคะ ประมาณ สิบถึงสิบห้า นาทีนะคะ สุกแล้วเรียบร้อยนะคะ คุกกี้บราวนี่ของเรานะคะ ก็เราจะต้องพักให้เย็นก่อนนะคะ แล้วค่อยแซะไปวางบนตะแกรงนะคะ เออ นุ่นลืมบอกอย่างหนึ่งนะคะ ตอนที่เราตัก <laughs> แอบขอไปปิดนาฬิกา ตอนที่เราตักวางบนถาดอะค่ะ กดลงไปให้มันแบนๆนิดนึงนะคะ นุ่นลืมบอกนะคะ โอเค เดี๋ยวเราไปพักให้เย็นก่อนค่ะ เสร็จแล้วค่ะ คุกกี้บราวนี่ของเรานะคะ ก็ใครที่ชอบบราวนี่อยู่แล้วนะคะ เป็นแฟนพันธุ์แท้บราวนี่นะคะ ก็ไม่ควรพลาดเมนูนี้เลยนะคะ ก็เป็นอีกหนึ่งรสชาติใหม่นะคะ แบบบราวนี่นะคะ ก็อย่าลืมไปลองทำกันดูนะคะ ก่อนจบคลิปนี้อย่าลืมกด subscribe นะคะ และกดกระดิ่งด้วยนะ เพื่อไม่ให้พลาดคลิปเด็ดๆจ้า วันนี้ไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย